ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ
ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต
ตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุค
คลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย
อัญช
ลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
เดินทางมาจากประเทศไทย
เดินทางมาจากประเทศไทย
มากราบไหว้บูชา
มากราบไหว้บูชา
พุทธสังเวชนียสถาน
พุทธสังเวชนียสถาน
และพุทธสถาน
และพุทธสถาน
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เดินทางมาถึง
เดินทางมาถึง
บ้านนางสุชาดา
บ้านนางสุชาดา
ได้กระทำการสักการะบูชา
ได้ทำการสักการะบูชา
บริโภคธาตุเจดีย์
ธาตุเจดีย์
ได้บูชา
ได้บูชา
ธาตุเจดีย์
ธาตุเจดีย์
สถานที่
สถานที่
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ที่พระเจ้าอโศกมหาราช
ที่พระเจ้าอโศกมหาราช
ได้นำเอามาบรรจุ
ได้นำมาบรรจุ
ณเจดีย์แห่งนี้
ณเจดีย์แห่งนี้
ซึ่งเป็นเจดีย์
ซึ่งเป็นเจดีย์
ที่สร้างไว้
ที่สร้างไว้
ในสถานที่สำคัญ
ในสถานที่สำคัญ
คือที่บ้านของนางสุชาดา บ้านของนางสุชาดา
บ้านของนางสุชาดา
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำการสักการะบูชา
ได้ทำการสักการะบูชา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ต้องขอลา
ต้องขอลา
บริต้องขอลาธาตุเจดีย์
ขอขอลาธาตุเจดีย์
ในสถานที่แห่งนี้
ในสถานที่แห่งนี้
ไปก่อน
ไปก่อน
โอกาสหน้า
โอกาสหน้า
จะกลับมาใหม่
จะกลับมาใหม่
ขออำนาจแห่งบุญกุศล
ขออำนาจแห่งบุญกุศล
ข้าพระพุทธเจ้า
ที่ข้าพระพุทธเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ในคราวครั้งนี้
ในคราวครั้งนี้
จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
รู้แจ้งแห่งธรรม
รู้แจ้งแห่งธรรม
ในอริยสัจธรรม
ในอริยสัจธรรม
ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ระยะเวลา
ในระยะเวลา
อันไม่ไกล
อันไม่ไกล
จากนี้ไป
จากนี้ไป
ด้วยเธอ
ด้วยเธอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เรียบร้อย ใครจะขอพรก็ขอตามชอบใจ